สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เจียงหยุนซานเป็นประมุขคนปัจจุบันของตระกูลเจียง ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ขั้นที่8ของขอบเขตจื่อฝู่และเขาก็เป็นหนึ่งใน5ผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเมืองเทียนอี้คำพูดของเขามีน้ำหนักมหาศาลและส่วนใหญ่มักไม่ใช่การพูดเล่น รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของหยุนชอและเจียงหยุนสือ เนื่องจากเจียงหยุนซานประกาศเช่นนั้น มันจึงช่วยพวกเขาได้อย่างมากมายใครกล้าที่จะไม่ปฏิบัติตามคำตัดสินของหัวหน้าตระกูลกันข้าขอปฏิเสธ เสียงที่อ่อนนุ่มและยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งเปลี่ยนสีหน้าของเจียงหยุนฉอและเจียงหยุนสือจากที่กำลังพอใจกลับกลายเป็นมืดครึ้มทันทีเจียงหยุนฉอเพิ่งลิ้มรสฝีปากของเจียงอี้เมื่อไม่นานมานี้และรู้ว่าเขาจะต้องไม่ให้เจียงอี้พูดอีกต่อไป เขาคำรามอย่างดุเดือดหุบปากเจ้ากล้าสงสัยคำพูดของหัวหน้าตระกูลของเราเช่นนั้นหรือทหารอยู่ไหนกันหมดกำจัดคนคนนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เพื่อกฎที่ถูกต้องของตระกูลของเรา ทหารคนหนึ่งในตำหนักลงทันเหลือบมองสายตาของเจียงหยุนสือและเข้าใจความหมายของเขา เขาซุ่มโจมตีที่ศีรษะของเจียงอี้อย่างดุร้ายด้วยฝ่ามือเดียวเจียงอี้จะไม่มีโอกาสที่จะได้ป้องกันตัวเองแน่นอน 555 เมื่อเผชิญกับอันตรายเจียงอี้ไม่โกรธแต่เขากลับหัวเราะออกมาแทน ดวงตาของเขามองไปที่เจียงหยุนซาน ในขณะที่เขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขาชี้ไปที่เจียงหยุนซานและตะโกนว่า ประมุขเจียงช่างมีอำนาจมากมายเหลือเกิน ก่อนที่ท่านจะรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ท่านก็ได้ตัดสินใจโทษตายของบุคคลตามคำพูดและความคิดของท่านเองงั้นหรือขอรับ กฎของตระกูลเจียงงั้นหรือกฎโสโครกมันถูกตั้งขึ้นมาเพียงเพื่อให้เห็นว่ามีข้าเถอะขอรับข้าสักข้าจะไปไขข้อกล่าวหากับบรรพบุรุษของตระกูลเจียงเองขณะที่ฝ่ามือของทหารยามผู้หนึ่งกำลังจะจู่โจมไปที่ศีรษะของเจียงอี้ จู่ๆก็มีเสียงที่ดังก้องกังวานกล่าวออกมาว่า หยุดก่อน ทุกคนมองไปที่แหล่งกำเนิดของเสียงนั้น พวกเขาตกใจเมื่อพบว่าเป็นผู้อาวุโสสองที่ตะโกนออกมา นานเท่าไหร่แล้วที่ผู้อาวุโสคนสองไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรื่องเช่นนี้เขาไม่เคยแทรกแซงหรือแสดงความคิดเห็นในกิจการของตระกูลเจียงทุกครั้ง แต่วันนี้เขากลับพูดออกมาเพื่อเจียงอี้จริงหรือ ใบหน้าที่เหี่ยวย่นของผู้อาวุโสสองสั่นสะเทือนขณะที่เขาพูดเบาๆ เนื่องจากเขาบอกว่าเขาถูกกระทำ ทำไมไม่ฟังสิ่งที่เขาต้องการที่จะพูด ด้วยสายตาที่จับจ้องมากมายหากมีความต้องการที่จะประหารชีวิตเขาเราก็ควรค่อยตัดสินว่าตัวเขามีความผิดจริงผู้อาวุโสจงในเมื่อท่านกล่าวออกมาเช่นนี้งั้นเรามาทบทวนการตัดสินนี้ใหม่แล้วกันเจียงหยุนซานพยักหน้าไปที่ผู้อาวุโสสองแล้วเดินไปที่ที่นั่ง หลังจากนั่งลงและหยิบชาหนึ่งถ้วยขึ้นมาดื่ม เขาก็มองไปที่เจียงอี้และพูดอย่างสงบข้าเจียงหยุนซานไม่มีอำนาจใดๆเหตุผลที่ข้าขึ้นมาเป็นประมุขตระกูลเจียงได้นั้นเป็นเพราะความแข็งแกร่งของข้า ข้าเชื่อว่าคนในตระกูลเจียงทั้งหมดเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมและเป็นธรรมวันนี้ข้าจะให้โอกาสกับเจ้าเพื่อที่เจ้าจะได้ตายอย่างไม่มีความเสียใจ หยุนสือทบทวนการตัดสินนี้ซะขอรับท่านหัวหน้า เจียงหยุนสืบยักหน้าและเดินไปที่โต๊ะตัดสิน เขากระแทกโต๊ะและถาม กู้ซุยอยู่หลังพวกเจ้าจงเล่าเหตุการณ์ในวันนี้ให้เราฟัง หากพวกเจ้ากล้าปิดบังความจริงพวกเจ้าจะต้องถูกลงโทษขั้นรุนแรง เข้าใจหรือไม่ หลังจากเจียงกู้ซุยและเจียงหยูหลังโค้งคำนับ พวกเขาก็เตรียมที่จะอธิบายทุกรายละเอียดที่เกิดขึ้นในวันนี้ เจียงอี้ก็โบกมือของเขาและขัดจังหวะ ไม่เป็นไรพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย ข้าเองวันนี้ข้าได้ทำร้ายคนในที่สาธารณะที่ตำหนักฝึกยุทธข้าได้หักขาทั้งสองของเจียงซงเจียงเป่าและเจียงหยูหูออกและหักกระดูกสันหลังของเจียงหยูหลงและกะโหลกศีรษะของเขาด้วยข้าได้ทำร้ายอีก10คนที่อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน เรื่องทั้งหมดนี้เป็นข้อเท็จจริง เจียงหยุนสือกระแทกโต๊ะตัดสินอีกครั้งแล้วเย้ยหยัน แล้วทำไมเจ้าถึงบอกว่าเจ้าถูกกระทำเจ้าลืมกฎข้อที่38ของกฎของตระกูลเจียงงั้นหรือ ข้าไม่ลืมกฎข้อที่38ของตระกูลเจียงแน่นอนสมาชิกทั้งหมดของตระกูลเจียงจะต้องถูกลงโทษหากพวกเขาได้รับบาดเจ็บจากคนในตระกูลโดยไม่มีเหตุผล เขาพยักหน้า ตามกฎของตระกูลความผิดของข้าสมควรได้รับโทษประหารและไม่สามารถไว้ชีวิตได้ตำหนักลงทันเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น สมองของเจียงอี้มีปัญหาหรือเขาเป็นคนที่บอกว่าเขาถูกกระทำ แต่ตอนนี้เขายอมรับความผิดของเขาและบอกว่าสมควรถูกลงโทษด้วยการประหาร สมองของเขาถูกเตะด้วยลาเมื่อตอนที่เขายังเด็กหรือไงทุกคนได้ยินมันใช่หรือไม่ เจียงหยุนสือมองดูผู้อาวุโสทุกคนและประกาศต่อว่า ตั้งแต่เจียงอี้สารภาพออกมาโดยไม่ปกปิดความผิดใดๆของเขา ข้าก็จะลงโทษโดยกฎของตระกูล การกระทำผิดของเจียงอี้นั้นไม่สามารถไว้ชีวิตได้และจะต้องโทษประหารทันทีด้วยประโยคของเขาเองเดี๋ยวก่อนขอรับในตอนนี้สาวใช้ของข้ายังคงอยู่บนเตียงหลังจากถูกโจมตีโดยเจียงหยูหูและคนของเขาตามกฎข้อที่38ของตระกูลเจียงมันเพียงพอสำหรับเจียงหยูหูและพวกของเขาที่จะต้องถูกประหารชีวิตมากกว่า10ครั้งโปรดดำเนินคดีกับพวกเขาพร้อมกับข้าไม่เช่นนั้นข้าคงจะตายตาไม่หลับตำหนักลงทัณฑ์เต็มไปด้วยความตกใจอีกครั้ง คนส่วนใหญ่มองเจียงอี้ด้วยความชื่นชม ชายผู้นี้ที่กำลังถูกลงทัณฑ์เขากำลังพูดความจริงอย่างไม่เกรงกลัวต่อหน้าผู้มีอิทธิพลทั้งหมดของตระกูลเจียงจิตใจของเขาอยู่ในสภาพที่หนักแน่นในขณะที่เขาใช้คำพูดของเจียงหยุนสือเพื่อวางกับดักที่ใครก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ทวีปเทียนชิงนั้นเป็นที่ที่กฎการต่อสู้นั้นสูงที่สุดแต่ละตระกูลมีการต่อสู้บ่อยครั้งแต่กฎของตระกูลระบุว่าไม่ควรทำร้ายผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผล แต่ตระกูลมักจะเมินเฉยเรื่องเหล่านี้เสมอ ไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่ควบคุมสถานการณ์เท่านั้น แต่พวกเขายังอนุมัติพฤติกรรมดังกล่าวอย่างลับๆด้วย เพื่อให้เหล่าคนในตระกูลสามารถต่อสู้ แข่งขันและมีแรงจูงใจในการฝึกฝนอย่างขมักเขม้น ทุกคนรู้ถึงการกระทำดังกล่าวแม้แต่ผู้อาวุโสของตระกูลเจียงและเจียงหยุนซานก็รู้ดีว่านี่เป็นปัญหาเกี่ยวกับกฎของตระกูล แต่ไม่มีใครเต็มใจที่จะจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ วันนี้เจียงอี้ใช้ประเด็นนี้ในการโต้แย้งของเขาอย่างจริงจังหากตำหนักลงทัณฑ์จะออกกฎเกณฑ์พวกเขาจะต้องสอบสวนเรื่องเจียงหยูหูและกลุ่มของเขาด้วย หากสิ่งต่างๆที่เจียงอี้พูดนั้นเป็นความจริง บุคคลจำนวนมากจะถูกตัดสินประหารชีวิตโดยกฎของตระกูลแน่นอน เจียงหยูหูและคนของเขาทำเช่นนั้นจริงหรือไม่เจียงหยุนชอและเหล่าผู้อาวุโสต่างก็มีการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกพวกเขารู้ดีเกี่ยวกับลูกหลานของตนเอง บางเรื่องไม่จำเป็นต้องมีการสอบสวนด้วยซ้ำพวกเขาต้องการเพียงแค่ใช้พวกระดับล่างเป็นแพะก่อนที่จะมีการสืบหาความจริง เจียงหยุนสือยังคงนิ่งเงียบเขาไม่รู้วิธีที่จะตำหนิคำพูดของเจียงอี้ดวงตาของเจียงหยุนชอเปล่งประกายด้วยความหลักแหลมในขณะที่เจียงหยุนซานกำลังดื่มชาของเขาและทำตัวเหมือนว่าเขาไม่ได้ยินคำโต้แย้งของเจียงอี้ ไม่น่าแปลกใจที่เด็กคนนี้ขอให้ผู้อาวุโสทุกคนมาร่วมการตัดสินที่นี่ เขามั่นใจว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆดวงตาของผู้อาวุโสเจียงหยุนเหมิ่งมองด้วยความชมเชยแต่ทันใดนั้นเขาก็ถามด้วยความสงสัยเจียงอี้ทำไมเจ้าไม่นำเรื่องเหล่านี้มารายงานตำหนักลงทันตั้งแต่ในอดีตแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุอันใดเนื่องจากเจ้าทำผู้อื่นบาดเจ็บอย่างเปิดเผยในวันนี้เจ้ายังคงมีความผิดอยู่แม้ว่าคำพูดของเจียงหยุนเหมิ่งจะฟังดูเหมือนว่าเขากำลังกล่าวหาแต่เห็นได้ชัดว่าเขาพยายามช่วยเจียงอี้หลบหนีจากการลงโทษในวันนี้เจียงหยุนเหมิ่งไม่ได้รู้จักเจียงอี้มากมายอะไรนักแต่เขาเห็นความกล้าหาญสติปัญญาและการกระทำที่ไม่เกรงกลัวของเจียงอี้เขากำราบทุกคนได้อยู่หมัดซึ่งเขาอยู่เพียงขั้นที่4ของขอบเขตชูติ่งแถมเขายังสามารถทำร้ายเจียงหยูหลงได้มันเป็นสิ่งที่เจียงหยุนเหมิ่งชอบและมองว่าเด็กคนนี้คล้ายกับตัวเองในสมัยเด็กเมื่อเจียงหยุนเหมิ่งกล่าวเสร็จการแสดงออกของเจียงหยุนสือก็เปลี่ยนไปและเจียงอี้หัวเราะเยาะด้วยใบหน้าที่เย้ยหยันผู้อาวุโสตำหนักยุทธขอรับตำหนักลงทันของตระกูลเรานั้นใส่ใจเฉพาะบุคคลอย่างเจียงหยูหูและเจียงหยูหลงผู้ซึ่งเป็นบุคคลที่มีอำนาจทำไมคนอย่างพวกเขาจะต้องมาฟังเรื่องไร้สาระจากขยะเยี่ยงข้ากันล่ะขอรับก่อนที่ข้าจะไปที่ตำหนักฝึกยุทธของตระกูลเจียงเพื่อสร้างความโกลาหลต่างๆนั้นข้าก็ได้มาที่ตำหนักลงทันเพื่อร้องทุกข์ของข้าก่อนแล้วขอรับผู้อาวุโสของตำหนักลงทันไม่แม้แต่จะถามข้าเลยก่อนที่ข้าจะหลงทางเช่นนี้พี่น้องของตำหนักลงทันสามารถเป็นพยานให้ข้าได้ดังนั้นท่านคิดว่าขยะที่ไม่มีการสนับสนุนอะไรควรทำอย่างไรดีขอรับข้าไม่มีที่ให้บ่นเกี่ยวกับความคับข้องใจของข้าดังนั้นข้าจึงพึ่งพาได้เพียงกำปั้นของตัวเองเพื่อจัดการเรื่องราวต่างๆเจียงอี้หยุดพักครู่หนึ่งและหันไปดูกลุ่มคนรอบข้างนอกตำหนักลงทันจากนั้นเขาก็หันหลังกลับมาและคำนับแล้วพูดด้วยความโกรธข้าน้อยเจียงอี้ได้ทำบาปลงไปจริงๆแต่ข้าอยากจะขอถามทุกคนที่อยู่ที่นี่หากท่านมีชีวิตเยี่ยงข้าพวกท่านจะทำเช่นไร จะถูกรังแกต่อไปตลอดชีวิตหรือต่อสู้เพื่อชีวิตของท่านเองขอรับบรรพบุรุษของตระกูลเจียงเคยกล่าวไว้ว่าบุรุษที่แท้จริงจะไม่กลัวความตายสามารถเสียสละหัวของตนหรือเลือดได้ผู้ซึ่งไม่กลัวตายด้วยดาบพันเล่มที่สามารถโค่นล้มอาณาจักรได้วันนี้ข้าเจียงอี้จะตายด้วยดาบพันเล่มเพียงเพื่อลดความเสื่อมโทรมทั้งหมดของตระกูลเจียงข้าขอให้ตระกูลดำเนินการพวกเราทุกคนด้วยขอรับคำกล่าวที่ดังขึ้นนั้นเต็มไปด้วยพลังและการรู้แจ้งที่ก้องกังวานอยู่ในหูของทุกคนมาเนิ่นนานเลือดที่ไหลของเจียงอี้ยังคงไหลออกมาและค่อยๆไหลอยู่ภายใต้เสื้อคลุมของเขาและหยดลงไปตามพื้น ในขณะที่หยดลงที่พื้นดินในตำหนักลงทัณฑ์ที่เงียบสงัดมันก็ส่งผลต่อจิตใจของทุกคนที่นั่นทุกคนจ้องไปที่ใบหน้าของเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอย่างเจียงอี้และดวงตาที่ไม่ยอมลดละพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกเหมือนถูกกระตุ้นนี่เป็นเด็กอายุ15ปีจริงหรือไม่คนผู้นี้ยังคงเป็นขยะที่ทั้งตระกูลเจียงดูถูกอย่างนั้นหรือเด็กเหลือขอคนนี้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เขาจะกลายเป็นบุคคลอันตรายในอนาคตเจียงหยุนฉอและเจียงหยุนสือมองตากันเจียงอี้ก้าวหน้าจากขั้นแรกจนถึงขั้นที่4ของขอบเขตชูติ่งในเวลาเพียงไม่กี่เดือนแม้แต่เจียงหยูหลงผู้ซึ่งอยู่ขั้นที่7ของขอบเขตชูติ่งก็ไม่สามารถเป็นคู่ปรับของเจียงอี้ได้เลยสิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสมองของเจียงอี้ปัญญาที่ยอดเยี่ยมของเขานั้นทุกขั้นตอนของกลอุบายที่ถูกดำเนินการอย่างไปไม่มีที่ติหากเขามีสติปัญญาเช่นนี้ในช่วงอายุเพียงเท่านี้เขาจะเติบโตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าพวกเขาจำได้อย่างชัดเจนว่าแม้เจียงอี้จะมีแซ่เจียงแต่เขาก็ไม่ได้มีเลือดของตระกูลเจียงเลยบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในตระกูลเดียวกันจะต้องทรยศพวกเขาอย่างแน่นอนหากเจียงอี้ยังมีชีวิตอยู่พวกเขากลัวว่าหลายปีให้หลังพวกเขาทั้งสองอาจจะต้องตายด้วยน้ำมือของเจียงอี้เจ้าช่างพูดจาไร้สาระรังควานไม่จบไม่สิ้นจริงเจียงหยุนสือก็กล่าวออกมาในที่สุดเขากระแทกโต๊ะและตะโกนว่าเจ้าบอกว่าเจียงหยูหูและคนของเขาทุบตีเจ้าหลักฐานของเจ้าอยู่ที่ใดกันเจ้าบอกว่าสาวใช้ของเจ้าถูกทุบตีโดยเจียงหยูหูและคนของเขาพยานของเจ้าละอยู่ที่ไหนมีผู้คนมากมายอยู่ที่นี่และเจ้าบอกว่าพวกเขาเป็นพยานด้วยตาของพวกเขาเองงั้นหรือเจ้าลองพิสูจน์สินั่นสิเจียงหยุนชอยืนขึ้นเขาจ้องมองทุกคนที่อยู่ข้างนอกด้วยสายตาที่ชั่วร้ายของเขาซึ่งเยือกเย็นกว่างูพิษจากนั้นเขาก็ตะโกนว่าทุกคนที่ได้ยินเราจากภายนอกใครที่จะเป็นพยานว่าเจียงอี้ถูกทุบตีตราบใดที่มีพยานหรือหลักฐานตระกูลของเราจะไม่ไว้ใจพวกมัน คนในตระกูลเจียงทั้งหมดที่อยู่ข้างนอกรวมถึงครอบครัวที่สนิทกับครอบครัวของเจียงอี้ ทุกคนทำได้เพียงจ้องมองอย่างเงียบๆไม่มีใครกล้าที่จะพูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ต้องพูดถึงพยานสำหรับเจียงอี้เลย ในเมื่อสายตาของเจียงหยุนฉอส่งคำเตือนมาอย่างชัดเจนว่า หากใครกล้าที่จะเป็นพยานให้กับเจียงอี้พวกเขาจะต้องเผชิญชะตากรรมที่ตามมา ต่ำทรามไร้ยางอายนักเจียงอี้สาปแช่งพวกเขาภายในใจเจียงหยุนฉอและเจียงหยุนสือเป็นคนที่ไร้ยางอายจริงๆพวกเขาใช้กลวิธีดังกล่าวเพื่อจัดการกับผู้ที่อ่อนกว่าเช่นนี้ตลอดหรือไม่ เมื่อเขามองไปที่ผู้อาวุโสคนอื่นและเจียงหยุนซานและเห็นว่าไม่มีใครแสดงออกอะไรใจของเขาก็ท้อใจถึงที่สุดแม้แต่ผู้อาวุโสสองซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อาวุโสให้ยังคงนิ่งเงียบ ฮ่าฮ่านอกเหนือจากผู้เฒ่าให้ผู้ยิ่งใหญ่แล้วไม่มีใครในตระกูลเจียงที่ยืนเคียงข้างเขาเลยสักคนเจียงอี้หัวเราะอย่างอนาถและเสียงหัวเราะของเขาเต็มไปด้วยความเยือกเย็นและสิ้นหวัง เขาหลับตาและไม่ต้องการที่จะดำเนินการใดๆอีกต่อไป ใบหน้าของเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆอีกต่อไป เนื่องจากคนจากตระกูลเจียงต้องการให้เขาตายและพวกมันลดตัวลงมาใช้วิธีการที่น่ารังเกียจเช่นนี้ คงไม่มีอะไรที่เขาจะพูดได้อีกต่อไป
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ